สวัสดีค่ะ เรามาดูวิธีการทำหน้ากากผ้าแบบง่ายๆนะคะ อันดับแรกเราไปหาผ้ายืดมาค่ะ ผ้ายืดชนิดที่เราสามารถหายใจได้ และมีความละเอียดของเนื้อผ้ายืดหยุ่นของผ้าแบบดีหน่อยนะคะ ต่อมาค่ะ เราตัดผ้าให้มีขนาดความกว้าง แปด นิ้ว และมีขนาดความยาว สิบสี่ นิ้วค่ะ ต่อมานะคะ เราพับผ้าลงครึ่งหนึ่งค่ะ แล้วก็เย็บบริเวณที่เราพับนะคะ ตรงนี้ค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะเย็บได้แบบนี้นะคะ ใช้เข็มกับด้ายนะคะ แล้วจะไม่ใช้จักรค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะพับครึ่งนะคะ พับครึ่ง แล้วเราก็จะตัด หนึ่งเซนติเมตร จากครึ่งไปหาที่เราเย็บนะคะ ทำทั้งสองด้านนะคะ ทั้งครึ่งฝั่งนี้แล้วก็ครึ่งฝั่งข้างหลังด้วยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ซึ่งเราตัดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วทีนี้เราก็จะเย็บบริเวณนี้ค่ะ เย็บตรงนี้ค่ะ เข้าไปข้างในเราพับ แต่ก่อนที่เราจะเย็บเราต้องพลิกก่อนค่ะ พลิกมาในลักษณะนี้นะคะ แล้วเราก็จะเก็บริมตรงนี้ค่ะ เราก็สอยนะคะ สอยทั้งสองข้างเข้ามาค่ะ เก็บมาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ทั้งสองข้างเลยค่ะ นี่สอยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะพับครึ่งค่ะ พับครึ่งเข้ามานะคะ แล้วเราก็จะพับครึ่งอีก อย่างเงี้ยค่ะ เราก็พับครึ่งอย่างนี้นะคะ พับครึ่ง พับครึ่งสองครั้งนะคะ แล้วก็เย็บค่ะ เย็บตรงกลาง เมื่อเราเย็บจะได้อย่างนี้นะคะ ลักษณะนี้ค่ะ แล้วเราก็จะเก็บตรงนี้ในการทำแบบนี้นะคะ ทำแบบนี้ แล้วก็เย็บตรงนี้ค่ะ ทำทั้งสองฝั่งนะคะ ทางนี้กับอีกฝั่งหนึ่ง เสร็จแล้วค่ะ เมื่อเราเย็บสองฝั่งเราก็จะได้แบบนี้นะคะ เราก็จะได้หน้ากากผ้าแล้วค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ค่ะ หน้ากากผ้าแบบง่ายๆนะคะ ไปลองทำดูนะคะ ฝากกดติดตามให้ช่องครูบีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ